เดินมาถึงแล้วก็เป็นเลากาตาร์อยู่เคียงคู่กับเลาของ Emirates นะมันจะเป็นโซนเขาเรียกว่าอะไร working area หรอ เฮ้ยเขาทำดีมากเลยนะ นี่ก็เป็นแบบ ส่วนตัวเลย แล้วก็ อ่ะ มีคอมให้บริการด้วย หลังจากที่นั่งลงโต๊ะอาหารเขาก็จะเอา welcome drink มาให้เป็น lemon and mint นะอืม รสชาติดี ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่าหน้าตามันเป็นยังไงกันบ้าง แล้วรสชาติมันโอเคหรือเปล่า คือตัวเนื้อตัวอะไรเนี่ยอร่อย แต่ว่าด้วยเป็นคนไทยไงก็จะติดอยู่อย่างหนึ่งว่า มันควรจะมีน้ำจิ้มแจ่วหรือเปล่า <laughs> ถ้าสมมุติว่าเอาความคุ้มค่าเนี่ยส่วนตัวก็คือ อุ้ยกว่าจะเดินมาถึง Qatar Airways Premium Lounge อยู่ที่ Terminal หนึ่งนะ Terminal เดียวกันนี่แหละกับ Qantas กับ British Airways แล้วก็ Emirates ก็อยู่ที่นี่เหมือนกันนะ แต่ว่ามันอยู่คนละโซนกันแค่นั้นเอง นี่ก็เดินมาถึงแล้ว ตรงนี้เขาก็จะบอกไว้ว่ามี Emirates มี Qatar แล้วก็มี Plaza Premium Lounge เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป เพื่อ ไปหาบ่อน้ำมันของเรากัน เดินมาถึงแล้วก็เป็นเลากาตาร์อยู่เคียงคู่กับเลาของ Emirates นะ ซึ่งไม่รู้หรอก Emirates เลิศหรูหรือเปล่า เพราะว่าไม่เคยเข้าแล้วก็เขาไม่มีเครือไง เราก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะ ดู detail เท่าไหร่นะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไป verify ตัวตนก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปดู บรรยากาศในเลากันว่าหรูหรามากแค่ไหน วันนี้จะอาบน้ำที่เลากาตาร์ด้วยนะ เพราะว่าตั้งใจจะมาอาบที่นี่เลย Verify ตัวตนเรียบร้อยแล้วนะ เหมือนเดิมที่นี่ก็ก็ไม่มีboarding announcement ของ Malaysia Airlines ให้นะเขาก็จะมีแค่ One World ที่บินที่ Terminal หนึ่งให้นะ Classy แม่ หรูหราสมเป็น Qatar Airways Premium นี่จะเป็นโซนเขาเรียกว่าอะไร working area หรอ เฮ้ยเขาทำดีมากเลยนะ นี่ก็เป็นแบบ ส่วนตัวเลย แล้วก็ อ่ะ มีคอมให้บริการด้วย แล้วนี้ก็จะเป็นนั่งเล่นใช่ไหม แต่เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่อาหารก่อนเนาะวันนี้ เราเหมือนไม่ได้ใหญ่เท่า Qantas นะ เพราะว่ากาตาร์ที่นี่ก็ไม่ได้ flight เยอะด้วยนะ อ๋อ เราเขาก็ใหญ่อยู่ มันมีข้างหลังอีกนะ เดี๋ยวขอ ชม เป็นของหวานกับขนมปัง แล้วก็พวกสลัดบาร์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปดูเมนูหลักของเขากัน นี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย ก็คือเยอะนะ จะสวยงามด้วย แต่เราเนี่ยสิ จะกินได้สักกี่คำ ดีเนาะ หลังจากที่นั่งลงโต๊ะอาหารเขาก็จะเอา welcome drink มาให้เป็น lemon and mint นะอืม รสชาติดี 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 Thank you ทีนี้ในส่วนของเมนูอาหารก็เขาจะไม่มีเป็นแบบเป็นเป็น paper แบบที่ของ Qantas นะ แต่ว่าเขาจะมีเป็นแบบนี้ให้ก็คือให้สแกนดูแล้วก็เรียกพนักงานมารับเมนูอาหารได้นะ แต่ตอนนี้คืออิ่มมากนะครับ จะกินได้สักกี่คำเนาะแต่เราก็จะต้องสั่งมา เพื่อผู้ติดตามเราทุกท่าน เป็นการเอาไว้ดูเป็นตัวอย่างว่าถ้าคุณบิน Business Class Oneworld จากสิงคโปร์คุณมีสิทธิ์เข้าเล้าหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วคุณมีเวลาจำกัด คุณควรจะเข้าเล้าไหน นะ ซึ่งแน่นอนมันก็ต้องเป็นเล้ากาตาร์ถูกไหมแต่ในกรณีที่แบบคุณน้อยจริงๆ คุณแบบอยู่ Terminal สี่ คุณก็ควรจะไปเข้า Cathay นะ คุณก็ไม่ควรจะต้องแบบ แดกดันมาถึงที่นี่อะไรเงี้ยมันมันดูตามความเหมาะสมด้วยเนาะ ขออนุญาตสั่งอาหารก่อนแล้วกันเนาะโอเค ก็สั่งอาหารไปแล้วนะ สั่งอาหารไปแล้ว คือจริงๆอ่ะ อิ่มก็เลยแบบไม่อยากสั่งเยอะก็คือเกรงใจไงเวลาสั่งอาหารมาแล้วมันไม่หมดอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบ คือมันไม่ได้จ่ายเงิน แต่เราก็รู้สึกเกรงใจอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากสั่ง แต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรสั่งมาเลย ถ้า you อยากจะลองแบบ อย่างอย่างซูชิมันมาเป็นเซตใช่ไหมแต่เราอยากกินแค่แบบหนึ่งชิ้นสองชิ้นอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่เป็นไรสั่งมาเลย ก็เลยได้เป็น king prawn เนี่ยอะไรอ่ะกุ้งกุ้งพระราชาเหรอกุ้งอะไรกุ้งแม่น้ำอ่ะน่าจะประมาณนั้นอ่ะ ย่างนะ แล้วก็มี grilled lamb rack เนี่ยก็คือเหมือนเป็นซี่โครงแกะย่างเออประมาณนี้ แล้วก็สั่งเซตซูชิไป แล้วก็สั่งเป็น Singapore Delight เป็นเครื่องดื่มที่เป็น signature ของที่นี่นะ แล้วก็เลยอยากจะลองอะไรที่เป็น signature ก็เลยสั่งมา ของหวานก็เป็นช็อกโกแลตก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่าหน้าตามันเป็นยังไงกันบ้าง แล้วรสชาติมันโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่คิดว่าระดับเนี้ยมันโอเคอยู่แล้วแหละ เพียงแต่พอมันไปกินอย่างอื่นมาอิ่มปุ๊บมันจะทำให้เราความรู้สึกแบบว่าหืม มันมันจะไม่ work หรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องมารอดูหน้าตากัน แล้วเดี๋ยววันนี้จะหลังจากที่ทานอาหารเสร็จใช่ไหมเดี๋ยวจะมาอาบน้ำกันนะที่เลากาตาร์ เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวบินกลับไปกัวลาลัมเปอร์แล้วก็จะไปนอนที่เลาของมาเลเซียแอร์ไลน์ First Class แล้วพรุ่งนี้ค่อยบินกลับไทยก็จะไปถึงแล้วก็คือจะไม่ไม่ทำอะไรแล้วคือจะนอนเลยนะคืออาบน้ำไปเลยให้มันจบๆดีกว่า แต่อาหารเซตแรกก็มาแล้วนะ เป็น appetizer เนาะก็จะมี เนี่ยเซตซูชิตัวนี้ แล้วก็ตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นกุ้ง กุ้งอะไรนะ กุ้ง grill นะ มันเป็นเหมือนเอาไป sear กับกระทะอะไรเงี้ยเออ ก็หน้าตาน่าทานดี มีความคล้ายๆตำบักหุ่งหน่อยๆ ตัวนี้คือ Singapore Delight ฮะก็น่ารักดีเนาะอืม ทำไมเราไม่เห็นมี Bangkok Delight บ้างวะ นี่ เราก็ได้ทานในส่วนของกุ้งหมดแล้วนะ กุ้งอร่อยมาก เนื้อเด้งเนื้อฉ่ำมาก ๆ เลย ซื้อถ้าสั่งมากินเล่นเนี่ยสั่งมาแบบสองจานอย่างเงี้ยได้เลยนะ แต่ซูชิสำหรับเราวันนี้คือแบบไม่ work เราว่าเหมือนมันแช่แข็งมาแล้วข้าวมันแข็งๆอ่ะ เออ ก็เลยแบบกินแค่คำสองคำ แล้วก็ตอนนี้เมนูที่เป็น signature มาแล้วนะก็คือตัวนี้ grilled lamb rack นะ เออเออ แม่หน้าตาน่าทาน อันนี้สั่งเป็น well done นะ เพราะว่าไม่อยากกินดิบแต่ท้องไส้ไม่ดี ขนาดกินแอลกอฮอล์ลงไปเยอะเพื่อฆ่าเชื้อแล้วนะก็ไม่ยังไม่ดีขึ้นเนี่ยก็เลยสั่งเป็น สุกสุกเลยดีกว่าเนาะ save save ไว้ก่อนอย่างงี้อืม หน้าตาดีมากเลยอะตอนแรกคิดว่าชิ้นใหญ่กว่านี้เอามาใช้ชิ้นแค่นี้กำลังดีนะ เพราะว่าชิ้นใหญ่กว่านี้คือกินไม่ไหว มันจะทำให้เรากินได้เยอะขึ้น กินได้หลายอย่างมากขึ้น พอเรามานะเราไม่ได้มีโอกาสมากินบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็อยากจะลองอะไรหลายๆอย่าง แต่แบบ อีโนต้องเข้าแล้วอะจริงๆ <laughs> อีโนเข้าหน่อยไหม ขออนุญาตไปทาน grilled lamb rack ก่อนนะอันนี้ไม่ต้องบอกนะนี่น่าจะอร่อยแหละอืมแล้วเดี๋ยวเราไปต่อด้วยขนมหวานกัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเล้าเพิ่มเติมกันเนาะ ทานหมดแล้วอืมสำหรับเมนูย่างนะ ก็ คือตัวเนื้อตัวอะไรเนี่ยอร่อย แต่ว่าด้วยเป็นคนไทยไงก็จะติดอยู่อย่างหนึ่งว่า มันควรจะมีน้ำจิ้มแจ่วหรือเปล่า <laughs> เพราะว่า คือเรามากินแล้วก็แบบอยากจะให้มันแซ่บมันนัวเนาะแต่อันนี้มันก็คือมันก็กินเนื้อแบบเพื่อซึมซับความเป็นรสเนื้อจริงๆอย่างเงี้ยเออก็อาจจะไม่เท่าไม่ไม่ใช่เวเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือไม่ใช่เฉพาะของของกาตาร์นะของกาตาร์ก็เป็นก็คือเวลากินเมนูเนื้อพวกเนี้ยแล้วมันมีความแบบเนื้อเนื้อจริงๆเนื้อแบบไม่มีซอสอะไรเลยอะไรเงี้ย เออก็ ดูที่คุณภาพเนื้อแล้วกันว่าเนื้อนุ่มทำออกมาได้ดีส่วนรสชาติจะแบบติดเปรี้ยวติดเปรี้ยวติดเผ็ดอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือมันแล้วแต่คนอย่างเราก็ถ้ามีน้ำจิ้มแจ่วให้อะไรเงี้ยน่าจะ work กว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไม่ได้ห่อมาเองก็กระไรอยู่เนาะเออตอนนี้เดี๋ยวรอของหวานแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปดูห้องอาบน้ำของคาตากัน หน้าตาของหวานมาแล้วนะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีไอศครีมวานิลามาให้ แบบนี้สวยไหมสวยเนาะ แล้วก็สำหรับสาย non แอลกอฮอล์เขาก็จะมีนี่ด้วยเป็นน้ำส้มคั้นสดนะ รู้ได้ยังไงว่าเป็นน้ำส้มคั้นสด กลิ่น มั้ง <laughs> แล้วก็มันจะมีความแบบมีตอนตอนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีตอนมันมันเหมือนไม่ใช่ไหม ความรู้สึกเดียวกันไหมเฮ้ย นี่อิ่มก็เพอแบบต้อง พยายามกินให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็สั่งมาแบบ ให้ได้เยอะที่สุดจะได้ดูหน้าตาอาหารอืมแล้วก็จะได้เป็น choice ให้เลือกเนาะส่วนอาหารบนบาร์เนี่ยไม่ใช่มันไม่น่ากินนะมันก็น่ากินแต่แบบมันไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสมากับเพื่อนอะไรเงี้ยก็คงจะได้เห็นหน้าตาอาหารมากขึ้นเดี๋ยวจะอัดอัดใหม่นะถ้ามาถ้ามาตอนนี้ขออนุญาตไปทานไอศครีมก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนจะไปอาบน้ำของเรากาตาร์ ก็จะขอสรุปเรากาตาร์ที่สิงคโปร์ Changi Airport นิดนึงนะก็คือเป็นเลา Oneworld เลาหนึ่งนี่แหละที่เปิดโดยสายการบิน Qatar Airways แต่สิทธิ์ที่จะเข้าได้นั้นไม่สามารถใช้ tier ที่เป็น Sapphire หรือ Emerald เข้าได้นะจะต้องเป็นนั่งชั้นธุรกิจหรือว่าชั้น First Class ของเครือ Oneworld เท่านั้นถึงจะเข้าได้ตัวเราก็เลยแบบออกแบบมาไม่ได้ใหญ่มากขนาดแบบ Qantas First นะ ก็จะมีบริเวณ ทานข้าวบริเวณแบบนั่งชิลแล้วก็มีบริเวณนั่งทำงานด้วยนะเป็นแบบ cocoon เป็นล็อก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 อะไรเงี้ยมี ก็สะดวกดีแต่ว่าเราว่าคนมันไม่ค่อยเยอะนะเออแม้แต่แบบ ผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็จะไม่ไม่ไม่เป็นอาหรับนะก็เป็นฝรั่งอะไรเงี้ยก็เออก็แปลกดีเหมือนกันเนาะโอ้ว่าแบบ จริงๆในหัวน่าจะเป็นแบบคนอาหรับเข้ามาใช้เยอะแต่ก็จริงๆก็กลับไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่ว่าเราตกแต่งดีส่วนเรื่องความใหม่ความเก่ากับสุวรรณภูมินี่ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เพราะว่าเข้าไปที่สุวรรณภูมิมาสองรอบแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปไว้นะ เดี๋ยวไว้ไปอัดอีกครั้งนึงก่อนแล้วค่อยถึงจะเปรียบเทียบให้ดูว่าอันไหนมันโอเคกับกันสำหรับเราแล้วเราก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะว่าถ้าสมมติว่าเอาความคุ้มค่าเนี่ยส่วนตัวก็คือใช้ tier เข้า First Class ของ Qantas ดีกว่านะเพราะเวลาก็เปิดใกล้เคียงกันแล้วอาหารเนี่ย ก็คือมันมันกินได้ในใน ปริมาณหนึ่งแค่นั้นนะแล้วรสชาติก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเออคือของของกาตาร์คือมัน มัน better แต่มันไม่ได้หมายความว่า Qantas คือมันแย่ไปเลยไงคือมันมันก็หลากหลายไปอีกแบบนึงเหมือนกัน เนี่ยแล้วมันประหยัดกว่าด้วยเราก็เลยให้คะแนนความ Qantas มากกว่านะอืมโอเคทั้งนั้นก็ขออนุญาตจบคลิปในส่วนของ Dek Nung Lounge Qatar Airways Premium Lounge ที่สิงคโปร์ Changi Airport ไว้เท่านี้นะพร้อมกับ Qantas อีกคลิปหนึ่งด้วยนะแล้วเดี๋ยวจะทยอยอัพอัพคลิปขึ้นให้เร็วขึ้นกว่านี้นะเพราะว่านี่ก็ขาดช่วงมานานอยู่เหมือนกันนะฝากช่องไว้ด้วยแล้วก็ฝากเพจไว้ด้วยนะช่องคุณ พี เค กับเพจ PKaroundtheworld จะบ๊ายบาย